พี่น้องเอ้ยงัวผม สงสัยสิเป็นคือเขาแล้วพี่น้องเอ้ย ไอ้หยังวะ ลำลำลัมปีสกินไหม แม่มันไหมพี่น้อง แม่ดำไหม นี่เป็นตุ่มๆขึ้นมาไหมสองสามตุ่มไหมพี่น้องเอ้ย แต่ผมสิให้เบิ่งเนาะ น้องนวลผมนี่เป็นจั่งใดบุนี่ แต่น้องนวลเบิ่งแล้วบ่บ่มีหยังครับแต่ว่าแม่นี่ติ เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งแม่เนาะ แม่เบิ่งเบิ่งบ่ค่อยเห็นล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันมันโตดำเนาะ มันต้องส่องไฟครับ แต่ว่าข้างนี้บ่เป็นข้างนี้ข้างนี้บ่เห็นมันสิเป็นหม้องนี้เป็นหม้องลักษณะมันเป็นหม้องนี้แหละข้างนั้นครับพี่น้อง นี่บ่นี่ก็สงสัยเดะนี่ นี่เป็นก้อนๆพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนั้นเนาะพาพี่น้องไปเบิ่งข้างนั้น เขาบ่ให้เบิ่งพี่น้อง เวลาเดี๋ยวล่ะแป๊บนึงพอเบิ่งแป๊บเบิ่งข้างนั้นแหน่ <laughs> นี่พี่น้องเห็นบ่ มองมองผมส่องไฟเห็นบ่มันจะเป็นก้อนๆพี่น้องเห็นบ่ สังเกตได้ เห็นบ่ มันจะเป็นก้อนๆ เป็นก้อนๆอยู่นี่เห็นบ่ นี่มีก้อนหนึ่งก้อนใหญ่ๆแน่ นี่ นี่อยู่นี่ประมาณสามก้อนสี่ก้อน ห้าก้อน ห้าตุ่มแล้วพี่น้องเป็นห้าตุ่มอ่ะ นี่นี่นี่รู้สึกว่าใหญ่ โอ้แต่ว่าผมผมโทรบอกหมอแล้วพี่น้อง อย่าเป็นเด้อหลาเด้อเป็นก็ขอให้หาย นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ เป็นก้อนๆครับ แต่ว่าลูกเขานี่ เบิ่งแล้วบ่มีครับ แต่ก็ ก็ต้องถามหมอว่าต้องฉีดบ่ นะพี่น้อง เห็นบ่ นี่เบิ่งหม้องนี้เบิ่งชัดๆเลยเห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ยหล่าเอ้ย มีนะเขาเท่านี้ก็ยังเป็นอยู่เนาะหล่าเนาะ <laughs> มีก็ขอให้หายเด้อพี่น้องเห็นบ่เป็นก้อนเห็นบ่ ผมโทรบอกหมอแล้วพี่น้อง แต่ว่าควายผมก็บ่บ่เป็นแล้ว ควายผมบ่เบิ่งแล้วบ่บ่เห็นมีครับ แต่ว่างัวแม่นี่มื้อนั้นเอ้ยก่อนผมสิเอาเข้าเข้าคอกมา ก่อนผมจะเอาเข้าคอกมาพี่น้อง ไอ้ ไอ้คนที่เขาเป็นเนี่ย เขาก็จูงงัวมาหม้องนี้จูงงัวผ่านทางมาเนี่ย เนี่ยผ่านทางเขาทางเข้ามานี่พี่น้องเห็นบ่ทาง ผ่านพอดีเลย ก่อนผมจะเข้าบ้านสองมื้อแม่งมันก็มานะพวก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 แมลงเนาะพี่น้องเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะเราก็เอาเข้าห่อมาใหม่ๆมื้อนี้มื้อที่สี่จ๊ะเอ๋เลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าโทรบอกหมอแล้วคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเอานี่นี่ตัวตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นก้อนๆอยู่เห็นบ่อืมคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วโอกาสหน้าผมก็สิอัปเดตแม่งไอ้เรื่องราวไอ้โรคประหลาดๆนี่มาให้พี่น้องได้เบิ่งใหม่ฟังใหม่เนาะว่าสิเป็นผลจั่งใดสิเป็นสิเป็นบ่ถ้าเป็นขอให้หายเนาะพี่น้องเนาะเอาใจช่วยไอ้โรคหยังไงลำลัมปีสกินโอ้โรคผีบ้าหยังบนน้องนวลผมก็แข็งแรงดีครับกินหญ้าเก่งควายก็บ่มีปัญหาแต่ว่าแม่ดำผมนี่ติแม่พันธุ์อย่างดีผมนี่จะเป็นเวลาเด้อสู้เขาสู้เขาคลิปนี้ก็ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ